เขาอ้างเนี่ยบอกชายแปลงเพศเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกนะครับอ่าจริงหรือเปล่านะฮะ เนี่ยก็เอามาล้อเลียนกันเลยนะว่านี่มันโวกเกินไปหรือเปล่านะบอกให้คนที่เป็นชายแปลงเพศเป็นผู้หญิงเนี่ยให้มาตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยคนก็มาเนี่ยล้อเลียนนะครับสมาคมมะเร็งของแคนาดา ก็บอกจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกทำไมคนเหล่านี้เขาไม่มีมดลูกด้วยซ้ำนะฮะสมาคมโรคมะเร็งของแคนาดาเนี่ยจะโวกเกินไปหรือเปล่านะฮะอย่างนี้ไปลิดรอนสิทธิของผู้หญิงหรือเปล่านะการตรวจคัดกรองก็ถูกกลุ่มคนเหล่านี้แย่งพื้นที่ไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเนี่ย เป็นเรื่องจริงนะทางสมาคมโรคมะเร็งของแคนาดาเขาออกมาสนับสนุนให้สตรีข้ามเพศคือชายแปลงเพศเป็นหญิงเนี่ยให้มาทำการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแต่เขาเน้นเฉพาะคนที่ผ่านการผ่าตัด bottom surgery ก็คือเปลี่ยนอวัยวะเพศแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่สำหรับคนที่ใส่วิกใส่กระโปรงเนี่ยไม่ต้องมาตรวจคัดกรองนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เขาเน้นเฉพาะคนที่ สู่กระบวนการสุดท้ายคือผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพศแล้วเท่านั้นนะฮะคือการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือแบบ top surgery กับ bottom surgery top เนี่ยก็คือเรื่องของเต้านมก็คือเสริมหรือเอาออกนั่นเองส่วน bottom surgery เนี่ยก็คือเปลี่ยนอวัยวะเพศไปเลยนะครับคือตัดอัณฑะเอามดลูกออกหรือรังไข่ออกนั่นเองนะอย่างที่บอกก็คือต้องอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ ต้องใช้ชีวิตแบบคนเพศตรงข้ามแล้วอย่างน้อยหนึ่งปี เข้ารับการใช้ฮอร์โมนบำบัดอย่างน้อยหนึ่งปีมีจิตแพทย์แนะนำสองคนว่ามีภาวะ gender dysphoria จริงๆนั่นเองนะครับถามว่าแล้วสตรีข้ามเพศที่ผ่าตัด bottom surgery แล้วเนี่ย มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกจริงหรือนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของ Cancer Research ยู เค นะครับ การผ่าตัดอวัยวะเพศหญิงเทียมเนี่ย ไม่สามารถจำลองโครงสร้างเซลล์ของปากมดลูกได้หมดนะฮะ ก็ยังเป็นของจำลองอยู่ดีแต่เนื้อเยื่อที่เอามาใช้เนี่ยก็คือเอามาจากเนื้อเยื่อของคนที่รับการผ่าตัดนั่นแหละนะทั้งปากมดลูกเทียมช่องคลอดเทียมเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกได้เล็กน้อยเขาบอกเล็กน้อยแต่ก็ยังมีความเสี่ยงนะก็เลยแนะนำให้มีการไปตรวจคัดกรองความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งปากมดลูกของสตรีข้ามเพศที่ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพศไปแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่หลายปัจจัยเช่นรูปแบบในการผ่าตัดมีหลายแบบชนิดของเนื้อเยื่อที่ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ประวัติสุขภาพของแต่ละบุคคลนะ จึงแนะนำให้สตรีข้ามเพศที่ผ่าตัดแปลงเพศเปลี่ยนอวัยวะเพศแล้วเนี่ยปรึกษาแพทย์เรื่องความเหมาะสมในการคัดกรอง อย่างผู้เชี่ยวชาญคนนี้ครับเอดูอาโด ฟรังโกผู้อำนวยการศูนย์ระบาดวิทยาโรคมะเร็งมหาลัยแมคกิลของแคนาดาเขาบอกว่าความเสี่ยงมะเร็งของแต่ละคนมีปัจจัยตามเพศที่กำเนิดและเพศสภาพหลังการผ่าตัดแปลงเพศคือเรื่องง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณเกิดมามีอวัยวะนั้นอยู่นะครับความเสี่ยงของอวัยวะนั้นที่จะเป็นมะเร็งก็ยังมีอยู่แต่ถ้าคุณผ่าตัดแปลงเพศไปแล้วนะครับคุณได้อวัยวะใหม่มา อวัยวะใหม่นั้นก็มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้เช่นกันนะครับคือการแปลงเพศเนี่ยอย่ามองแค่เรื่องดีมองอุปสรรคด้วยนะฮะเขาก็ยกตัวอย่าง คนที่เกิดมามีต่อมลูกหมากนะครับ ก็มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแต่ถ้าคุณแปลงเพศแล้วนะครับคุณได้อวัยวะเพศหญิงมาอวัยวะเพศหญิงนั้นก็มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าแปลงเพศเนี่ยอาจจะยังอยู่นะอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับมีทั้งมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจนะอย่ามองแต่ด้านบวกอย่างเดียวนะครับความเสี่ยงก็มีเหมือนกันนะครับ อีกคนหนึ่ง แคทเธอรีนฟลัดนะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนารีเวชศาสตร์ทางเดินปัสสาวะมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตานะครับของแคนาดาก็บอกว่า สตรีข้ามเพศที่ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพศเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแบบแพปนะครับแต่มันมีการตรวจแบบอื่นนะฮะแต่ถ้าแบบแพปเนี่ยบอกไม่ต้องนะครับแต่แนะนำให้ไปฉีดวัคซีน เอช พี วี เป็นวัคซีนที่ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนั่นเองซึ่งหลายประเทศเขารณรงค์ให้ฉีดตั้งแต่เป็นเด็กผู้หญิงนะครับซึ่งสตรีข้ามเพศเนี่ยไม่ได้ฉีดอยู่แล้วเพราะตอนเด็กอาจจะเป็นผู้ชายอยู่นะครับซึ่งไวรัส เอช พี วี เนี่ยเป็นไวรัสที่นำสู่การเกิดมะเร็งปากมดลูกก็สามารถนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้หลายชนิดนะครับสตรีข้ามเพศที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเพศแล้วก็แนะนำให้ไปฉีดวัคซีน เอช พี วี นั่นเองดังนั้นเรื่องนี้ที่แชร์กันบอกว่าสตรีข้ามเพศจำเป็นต้องไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้หรืออันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะว่าเนื้อเยื่อที่ใช้ในการสร้างอวัยวะเพศใหม่นะก็มีโอกาสเป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกันอันนี้เขาแนะนำให้สำหรับคนที่ผ่าตัดแล้ว คนที่ไม่ผ่าตัดก็ไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับหลักคิดง่ายๆคือคุณมีอวัยวะอะไรอยู่นะก็ต้องดูแลอวัยวะนั้นให้เหมาะสมนะป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับถ้ามีอวัยวะใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานะครับก็ต้องดูแลด้วยนั่นเองนะ